สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะข้าวผัดค่ะข้าวผัด นี่ปุยก็เอ่อผัดหอมแดงกับเอ่อไส้กรอกไส้กรอกไก่นะคะ รวมกันจ้ะ ผัดลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็เอ่อตอกไข่ใส่เลยเนาะจ้า การเฮ็ดข้าวผัดของปุยก็คือนี่ค่ะ ตอกไข่เข้าใส่ลงไปโลดเนาะจ้า เพื่อเวลาอันนั้นเราก็สิให้ไข่มันสุกก่อนเนาะจ้า ก่อนที่เราสิเติมข้าวลงไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปุยก็เฮ็ดอยู่แบบนี้จ้าข้าวผัดง่ายๆเอ่อเป็นเมนูที่ง่ายๆค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีหยังในตู้เย็นก็เอ่อกินไปเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ไข่ก็ต้องกินให้หมดค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นสิไป holiday แล้วเนาะ นี่ก็เลยเอ่อไข่เยอะนิดนึงจ้า นี่ค่ะ ก็รอให้ไข่มันออกสุกแหน่นิดหน่อย แล้วก็เราก็สิมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะจ้า ผัดคนแล้วแต่สิเฮ็ดเอาเอ่อตามใจของแต่ละบ้านแต่ละเอ่อคนเนาะค่ะ ที่สิเอ่อมาเฮ็ด ข้าวผัดเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็สิมาเติมข้าวลงไปเนาะค่ะ มันข้าวก็เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่คิดปุ๊บปั๊บก็เฮ็ดเนาะจ้า ข้าวก็หัวก็หุงก็เลยข้าวมันก็สิร้อนร้อนแหน่ ปกติมันก็จะเอ่อใช้ข้าวเย็นจั่งสิดีเนาะค่ะ มันสิสิได้บ่เละเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นเมนูที่คิดกะทันหันก็เลยต้องมาหุงข้าวแล้วก็เลยต้องใช้ข้าวร้อนแบบนี้ล่ะค่ะทุกคน เอ่อสำหรับครัวเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันนี่ก็สิเป็นเมนูแบบเร่งด่วนหรือว่าแบบง่ายๆหรือว่าคิดจั่งใดก็คิดได้ตอนใดก็เฮ็ด หรือว่ามีอิหยังก็เฮ็ดประมาณนั้นล่ะจ้า บ่ได้ยุ่งยากอิหยังนักหนา ก็ปุยก็สิมาเติมเอ่อซีอิ๊วขาวลงไปเนาะจ้า แล้วก็สิใส่เอ่อผงปรุงรส มื้อนี้มีแค่สองอย่างค่ะที่ใส่ก็คือซีอิ๊วขาวกับเอ่อ เอ่อผงปรุงรส ก็แล้วแต่คนสิใส่อิหยังเอ่อปรุงลงไปเนาะจ้า สำหรับปุยใส่แค่นี้ก็พอเพราะว่าปุยก็สิ มีพริกน้ำปลาอีกอยู่จ้า มื้อนี้เราก็กินข้าวผัดแบบง่ายๆค่ะ ผักเผือกก็บ่มีดอกมีแต่ผักกินกับก็สิมีแตงกวา มีอันสลัดหน่อยหนึ่งเนาะค่ะที่เอ่อมีในตู้เย็นเนาะค่ะ เพราะว่าปุยบ่ได้ซื้อของสดหรือว่าของ เอ่ออิหยังมาเอ่อใส่ไว้ในตู้เนาะค่ะ เพราะว่า เจ้าของสิบ่อยู่เป็นอาทิตย์เนาะจ้าก็เลย บ่ได้ซื้อของหยังมาก็ เฮ็ดก็ตามที่มีค่ะ อันนี้ไส้กรอกนี่ก็ซื้อมาเอ่อ ไว้หลายมื้อแล้วแล้วก็ถึงเวลาที่สิต้องเอ่อเขาเอิ้นว่าจัดการให้มันเรียบร้อยเนาะจ้ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดนี่ล่ะจ้า นี่ก็มีข้าวโพดกระป๋องอยู่ก็ใส่ลงไปค่ะ ให้มัน ได้อรรถรสได้รสชาติ หวานของข้าวโพดเนาะจ้าบ่ต้องใส่น้ำตาลยาก แล้วก็เอ่อ ก็ความเค็มของซีอิ๊วขาวกับเอ่อ ผงปรุงรสเนาะจ้า ก็ ชิมรสชาติให้มันได้กลมกล่อมนั่นล่ะจ้า ก็แล้วแต่ไผมักเค็มมัก อิหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เติมได้ค่ะ หรือไผมักเผ็ดก็สิเติมพริกป่นบีบบักนาวลงไปได้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็จืดไปนิดนึงเราก็เติม เอ่อ ผงปรุงรสลงไปนิดนึงค่ะ อันพวกมื้อนี้ก็สิคล้ายๆอันอัน ผงนัวเรานั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็คือผงนัวชนิดหนึ่งนั่นล่ะค่ะบ่ต้องไปใส่ เอ่อเอ็ก เอ็กซ์ตร้าผงนัวเนาะจ้า นี่ ก็ผัดไปแบบนี้จ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ก็ มันก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ เป็นไดพี่น้อง เหลืองอร่ามงามตาเป็นตากินบ่ เราก็สิไปจัดจานแบบนี้จ้า จัดจาน ให้ดูสวยงามเป็นตากินเนาะค่ะ แต่ตอนกินสิเป็นจั่งใดนั่นก็ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะ นี่ ตอนนี้เฮ็ดให้มันสวยงามก่อนเนาะจ้า ไปเลยจ้า ไปกินข้าวกันเนาะ นี่เราก็มากินข้าวกันเนาะพี่น้อง นี่ ก็สิมา เอ่อ นั่งกินแบบนี้ค่ะอยู่ร้านค่ะ กินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ น้ำปลาพริกน้ำปลานี่ก็เฮ็ดไว้แล้วเนาะจ้า ก็มาใส่ไปมี เอ่อมีไข่ดาวพร้อมเนาะจ้าแล้วก็มีแตงกวา มีผักสลัดคือว่านั่นล่ะตอนกินก็มากินแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเอ่อข้าวผัดปุยเฮ็ดแล้วก็ เอ่อเอาใส่หม้อข้าวคืนแล้วก็อุ่นไว้เนาะค่ะ แล้วก็เอ่อพอถึงตอนเที่ยงที่เวลาพักเที่ยงของปุยปุยก็จะเอามากินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิกิน ข้าวกันแบบนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มากินข้าวผัดนำปุยเนาะจ้า นี่ ข้าวผัดไข่ดาวเนาะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ ส่ำนี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะทุกคน